สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เก๋ภรรยาบัวขาวไม่ทนโดนหาว่าหน้าเงินงัดหลักฐานสู้ทำไมต้องเรียก ยี่สิบห้า ล้าน เก๋ อัญวีภรรยาบัวขาวได้ยื่นฟ้องยอดมวยไทยคนดังเรียกค่าเลี้ยงดู ยี่สิบห้า ล้านบาทสำหรับบุตรสาวอายุ ห้า ขวบล่าสุดออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งผ่านทางเฟซบุ๊กของตนเองคราวนี้จัดหนักเตรียมแจ้งความเจ้าของเพจแอดมินเพจและเกรียนคีย์บอร์ดข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาพรบคอมพร้อมกับจัดหนักบัวขาวด้วยข้อความอย่าเก่งแต่บนสังเวียนในชีวิตจริงขอให้เก่งด้วยถึงจะเป็นยอดคนนอกจากนี้ได้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องการที่เรียกค่าเลี้ยงดูสูงถึง ยี่สิบห้า ล้านบาทกับบัวขาวบัญชาเมฆแจ้งกันให้ชัดๆเคลียร์ดราม่าเก๋ขออนุญาตโพสต์ชี้แจงเรื่องการจ่ายค่าศึกษาของน้องมีตังเพื่อคนที่คอมเมนต์ด่าเก๋และคุณทนายจะได้เข้าใจเกณฑ์ในการเอามาคิดคำนวณในส่วนเรื่องของเงินค่าการศึกษาระดับอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามจำนวน เก้าแสน บาทซึ่งอยู่ในส่วนของวงเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทที่เป็นกระแสดราม่าค่าเทอมของน้องมีตังโรงเรียนเลิศล่าเกษตรนวมินทร์อนุบาลหนึ่งเทอมหนึ่งจ่าย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทเทอมสองจ่าย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทอนุบาลสองเทอมหนึ่งจ่าย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทเทอมสองจ่าย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทอนุบาลสามเทอมหนึ่งน่าจะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทเทอมสองน่าจะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมเฉพาะค่าเทอมชั้นอนุบาลของน้องเท่ากับ สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันสามร้อย บาทเฉพาะค่าเทอมนะคะยังไม่รวมค่าชุดนักเรียนชุดละ หนึ่งพัน บาทค่ารองเท้ากระเป๋าถุงเท้าอุปกรณ์สื่อการเรียนค่าเรียนพิเศษตามวัยของเด็กและทั้งหมดนี้ขอยืนยันว่าเก๋เป็นคนออกเองคนเดียวทั้งหมดถ้ามีเงินของคุณบัวขาวช่วยจ่ายกรุณานำหลักฐานหรือแชทการจ่ายเงินหรือจะเป็นตัวของคุณบัวขาวออกมายืนยันด้วยลูกผู้ชายเองก็ได้เพราะเก๋มั่นใจว่าเก๋ออกเองทั้งหมดจริงๆและถ้าถามว่าเด็กทำไมต้องเรียนแพงขนาดนี้ตอบว่าเก๋มีกำลังที่จะจ่ายค่ะและโรงเรียนนี้อยู่ใกล้บ้านซึ่งเก๋ทำงานออนไลน์อยู่บ้านกับลูกเพียงสองคนลำพังเก๋ต้องใช้เวลาให้ประหยัดที่สุดไม่ต้องฝ่าดงรถติดเพื่อไปรับส่งลูกบางครั้งมีพี่เลี้ยงก็จริงแต่พี่เลี้ยงไม่สามารถขับรถยนต์ได้และใกล้บ้านยิ่งกว่าก็จะมีโรงเรียนนานาชาตินี่ว่าซึ่งค่าเทอมแพงกว่านี้อีกหนึ่งเท่าเก๋จ่ายไม่ไหวและโรงเรียนนี้เป็นหลักสูตรที่ต้องพูดภาษาอังกฤษทั้งหมดน้องมีตังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้และอีกหนึ่งโรงเรียนที่ใกล้บ้านเก๋เคยถามบัวขาวว่าให้ลูกเรียนโรงเรียนไหนทำไมไม่วางแผนบัวขาวบอกว่าให้น้องเรียนโรงเรียนวัดบึงทองหลางแต่ไม่ได้หมายความว่าโรงเรียนวัดบึงทองหลางจะไม่ดีนะคะเพราะเด็กๆที่จบจากโรงเรียนนั้นก็เป็นคนดีและประสบความสำเร็จเยอะแยะแต่เมื่อมีกำลังใครบ้างที่ไม่อยากให้ลูกตัวเองเรียนที่ดีที่สุดหรือที่เราต้องการเลือกที่สุดจริงไหมคะเสียใจที่สุดคือคนที่โพสต์เพจบัญชาเมฆพยายามสื่อให้คนเข้าใจว่าเก๋หน้าเงินบัวขาวให้ค่าใช้จ่ายมาแล้ว ยี่สิบ ล้านบาทซึ่งไม่เป็นความจริงทำให้เกิดกระแสดราม่าด่าทอเก๋และคุณทนายต่างๆนานาตั้งแต่กลางๆปี หก ศูนย์ เก๋เริ่มต้นด้วยความยากลำบากจากหาของมาขายออนไลน์เพราะเราอยากมีเงินเลี้ยงลูกอยากลบคำดูถูกของคนใกล้ตัวของบัวขาวเลี้ยงลูกคนเดียวอยู่บ้านกันสองคนทั้งแพ็คทั้งไลฟ์สดไปส่งสินค้าที่เคอรี่ทุกวันสภาพจิตใจเก๋อีกล่ะต้องฝืนยิ้มให้กล้องเพราะเพื่อเงินมาเลี้ยงลูกจากสต็อกหลักสิบเป็นหลักพันหลักหมื่นชิ้นต่อเดือนกว่าจะตั้งตัวได้ก็เป็นปีสุดท้ายก็มีความสามารถส่งลูกเรียนโรงเรียนที่ตนเองตั้งใจไว้สองปีบัวขาวไม่เคยไปส่งลูกที่โรงเรียนสักครั้งเดียวมีเคยไปรับไม่น่าจะถึงสี่ครั้งและลูกก็ดีใจมากสอบถามกับครูได้เลยปลอเรื่องของครอบครัวกรุณาโพสต์ด้วยความจริงอย่าปั่นอย่ายุยงส่วนคนที่เม้นจะคอมเมนต์อะไรคิดเยอะๆเพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนต่อสภาพจิตใจของน้องมีตังเขารู้เรื่องนะไม่ใช่เขาไม่รู้ลูกเก๋เก๋ก็รักขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ